ขอความสงบ ร่มเย็น จงมีแด่สาธุชนทุกท่าน วันนี้จะพูดกันถึงเรื่อง มาฆบูชารำลึก วันมาฆบูชา เป็นวันสำคัญ ในทางพุทธศาสนาวันหนึ่ง ท่านใช้คำว่าเป็นวันพระอรหันต์ หรือเป็นวัน พระสงฆ์ วันสำคัญในทางพุทธศาสนาก็มีอยู่ หลายๆวัน ที่เป็นหลักใหญ่ๆ ก็มีอยู่สามวัน คือวันวิสาขบูชา ท่านใช้คำว่าเป็นวันพระพุทธเจ้า เป็นวันคล้ายวัน ที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา ทรงประสูติ ตรัสรู้ และดับขันธปรินิพพาน ทีนี้วันที่สอง ก็คือวันอาสาฬหบูชา ท่านใช้คำว่าเป็นวันพระธรรม เป็นวันที่ พระพุทธองค์แสดงธรรมเป็นกันแรก เรียกว่าเป็นปฐมเทศนา กับปัญจวัคคีย์ ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี ปัญจวัคคีย์โกณฑัญญะ วัปปะ ภัตติยมานามะ แล้วก็อัสสชิ เมื่อพระองค์แสดงธรรมจบ อัญญาโกณฑัญญะ ซึ่งเป็นหัวหน้า ได้ดวงตาเห็นธรรม เห็นแจ้ง ตาม พระพุทธองค์ ฉะนั้นวัน อาสาฬหบูชา จึงเรียกว่าเป็นวันพระธรรม วันที่พระองค์ประกาศธรรม เป็นครั้งแรก ทีนี้วันมาฆบูชา ท่านใช้ก็ว่าเป็นวันพระสงฆ์ หรือเป็นวันพระอรหันต์ สิ่งที่เกิดขึ้นในวัน มาฆบูชา เป็นความอัศจรรย์ สี่อย่าง เรียกว่าจาตุรงคสันนิบาต อย่างที่หนึ่ง มีพระสงฆ์ พันสองร้อยห้าสิบรูป มาประชุมกัน โดยมิได้นัดหมาย พันสองร้อยห้าสิบรูป ไม่ใช่น้อย แล้วก็มาประชุมพร้อมกัน ในวันเดียวกัน โดยที่ ไม่ได้นัดหมายกันมาก่อน นี่คือความอัศจรรย์ อย่างที่สอง พระสงฆ์เหล่านั้น ล้วนแล้วแต่เป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือพระพุทธเจ้าทรง บวชให้เอง ทั้งสิ้น เรียกว่า พระพุทธองค์ เป็นพระอุปัชฌายะ นั่นเอง นี่ก็คือความอัศจรรย์ นะข้อที่สอง ทีนี้ข้อที่สาม พระสงฆ์เหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็น พระอรหันตขีณาสพ สิ้นกิเลส อาสวะ ด้วยประการทั้งปวง ให้นึกดู พระสงฆ์ พันสองร้อยห้าสิบรูป ล้วนแล้วแต่เป็นพระอรหันต์ มาประชุมพร้อมกัน นี่คือความ อัศจรรย์ ทีนี้อย่างที่สี่ วันนั้นเป็นวัน พระจันทร์เต็มดวงเรียกว่ามาฆฤกษ์ มาประชุมพร้อมกัน ในวัน ที่พระจันทร์เต็มดวง ทั้งสี่อย่างนี้เรียกว่า จาตุจาตุรงคสันนิบาต นะก็คือการประกอบ ด้วยองค์สี่ ทีนี้ในวันมาฆบูชา พระองค์ก็ ใช้โอกาส มอบหลัก ธรรม ที่เป็นประธาน เพื่อให้คณะสงฆ์ที่เป็นพระอรหันต์ นำไปเผยแผ่ ประกาศ ต่อ มนุษยชาติ ที่เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งเป็นธรรมะ ที่เป็นประธาน โดยย่อก็มีอยู่สามอย่าง คือหนึ่ง สัพพปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาป ทั้งปวง สอน ให้ละบาป สิ่งที่ไม่ถูกต้องทั้งหลายทั้งปวง อย่างเช่นอบายมุข ซึ่งเป็นปากทางแห่งความเสื่อม ดื่มน้ำเมา เที่ยวกลางคืน เที่ยวดูการละเล่น เล่นการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตร เกียจคร้านทำการงาน นี่ก็คือสิ่งที่ไม่ดี เป็นบาป ไม่ถูกต้อง นี่ยกตัวอย่าง ฉะนั้นหลักที่หนึ่ง ในการสอนก็คือชี้โทษ สิ่งที่ไม่ดี ความไม่ถูกต้อง ยกตัวอย่างอบายมุข เป็นต้น ทีนี้ข้อที่สอง กุศลสูปสัมปทา การทำความดีให้ถึงพร้อม ละความชั่ว แล้วก็ทำความดี ก็คือชี้คุณ ให้มีตัวเลือกนั่นเอง ให้ละ มองเห็นโทษสิ่งที่ไม่ดี ไม่ถูกต้องเช่นอบายมุข แล้วก็ชี้คุณประโยชน์ ที่ควรประพฤติปฏิบัติก็คือความดี อย่างเช่นขั้นพื้นฐานสำหรับฆราวาสผู้ครองเรือน เรียกว่าศีลธรรมสากลก็ได้ เป็นจริยธรรมขั้นพื้นฐาน ที่สังคม จะต้องประพฤติปฏิบัติ ในทางพุทธศาสนาก็คือศีลห้า ข้อที่หนึ่งก็คือไม่ทำร้ายชีวิตของผู้อื่น มีความรัก ความเมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อเพื่อนมนุษย์ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ข้อที่สอง ไม่ทำร้ายในด้านทรัพย์สินของผู้อื่น ประกอบอาชีพ ในทางที่สุจริตถูกต้องดีงาม ข้อที่สามก็คือไม่ทำร้าย ของรัก ของใคร่ของผู้อื่น ถ้าหากว่ามีคู่ครอง ก็ยินดีเฉพาะ คู่ครองของตัวเอง ข้อที่สี่ ไม่ทำร้ายความเป็นธรรมของผู้อื่นด้วยวาจา ใช้คำพูดที่ถูกต้อง ไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ พูดจริง มีประโยชน์ไพเราะอ่อนหวานถูกกาลเทศะ คำพูดนั้นประกอบด้วยเมตตา แล้วก็สุดท้าย ไม่ทำร้ายสติ สัมปชัญญะของตนเองด้วยสิ่งที่มึนเมาทุกชนิด เป็นผู้ที่มีสติสัมปชัญญะ เรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาท เนี่ยเรียกว่าเป็นความดีขั้นพื้นฐาน ที่มวลมนุษย์ จะต้องประพฤติปฏิบัติ ในการอยู่ร่วมกันทางสังคม ละชั่ว แล้วก็ทำความดี ทีนี้ทำความดีแล้วยังไม่พอ อาจจะติดดีก็ได้ อาจจะเป็นทุกข์ เพราะยึดมั่นถือมั่นในความดีก็ได้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสข้อที่สาม สจิตตปริโยทปนัง ก็คือทำจิต ให้บริสุทธิ์ หมายถึงอยู่เหนือความดีนั่นเอง ให้ทำความดี ไปด้วยสติปัญญา ละชั่วทำดี แต่จิตใจต้องไม่ติดในความดี ความดีนั้นมีอยู่สองอย่าง คือหนึ่งความดีที่ประกอบด้วยอุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่น หลายคนทำความดี ตั้งใจทำความดี แต่ทำไม่เป็น ทำดีเพื่อจะอวดดี ทำดีเพื่อเอาหน้า ถ้าทำความดีอย่างนี้ความดีนั้นจะไม่บริสุทธิ์ และทำให้จิตใจเศร้าหมองเป็นทุกข์ จะมีความรู้สึกว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี ความดีก็จะกัดออก ทีนี้อย่างที่สองก็คือความดี ที่ประกอบด้วยสติปัญญา ทำความดี แต่ไม่ยึดติดในความดี ถ้าว่าทำความดี เป็นความดีที่ประกอบด้วยสติปัญญาก็จะเป็นความดีที่บริสุทธิ์ ทำดีเพื่อดี ทำงานเพื่องาน ฉะนั้นพระองค์จึงตรัสข้อที่สาม ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ให้สะอาดสว่างสงบ ให้ เยือกเย็นเป็นนิพพาน และจะได้ความสุข ที่แท้จริงก็คือสุขสงบเย็นนั่นเอง จิตใจว่าง นั่นแหละคือหัวใจของพุทธศาสนา จะเรียกว่านิพพานก็ได้ นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ก็คือสุขสงบเย็น พอพูดถึงความสุขนั้นมีอยู่สองอย่าง อย่างที่หนึ่งเรียกว่าสุขสนุกสนาน สุขร้อน สุขไหม้ สุขเกรียม สุขที่เหน็ดเหนื่อย นี่เรียกว่าสุขกอไก่สะกด และอย่างที่สองก็คือสุขสงบเย็น สุขขอไข่สะกด ไม่มีทั้งดีใจ ไม่มีทั้งเสียใจ จิตใจอิสรภาพ เสรีภาพ บริบูรณ์อยู่ด้วยสติปัญญา นั่นแหละคือความสุขที่แท้จริงของชีวิต นิพพานัง ปรมังสุขขัง นิพพาน เป็นสุขอย่างยิ่ง ก็คือสุขสงบเย็นดังที่ได้กล่าวแล้ว และพระองค์ก็ตรัสไว้ บาทสุดท้ายบาลีว่า เอตังพุทธานาสาสนัง นี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นวันมาฆบูชา เป็นวันพระสงฆ์ เป็นวันพระอรหันต์ เราชาวพุทธ มาน้อมจิตรำลึก ถึงคุณ ของพระอริยสงฆ์ พระสงฆ์พันสองร้อยห้าสิบรูป ล้วนแล้วแต่เป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้น มาทำในใจ น้อมนึก รำลึก ถึงพระอรหันต์ เรียกว่าสังฆานุสติ อาตมาได้ใช้เวลา ในการ พูดธรรมะ ก็คงพอสมควร ที่สุดก็ขอความ สงบ ร่มเย็น จงมีแด่ ท่านทั้งหลายตลอดทุกทิพาราตรีกาลเทอญ